ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม พ่อกันยามแรงๆนะครับผมของ วันพุธนะครับ หลังเลิกงานนะครับผม ผมกับเขามาให้อาหารนกนะครับ กะถึงคิวเวลาให้อาหารนก อีกหม่องหนึ่งของผมนะครับ ว่าสิไปต่อนกกับบ่คือนะครับผมบรรยากาศบ่เป็นใจนะครับ ไปกระย่านฝนตกฝนลิ่นนะครับผมเบิงมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะเข้ามาให้อาหารนกนะครับ บรรยากาศก็ บ่น่าจะรอดนะครับบนนี้ตกแท้ล่ะครับแนมเบิง ก็เลย ให้อาหารนกดีกว่านะครับผมขันไปก็สิเสียเวลาได้ซื้อนะครับ ก็สิ ใส่แล้วก็สิแล่นลบแต่ฝนล่ะตามเบิงนะครับผมพี่น้อง ก็หลายโตอยู่นะครับผม เลี้ยงเพิ่นก็ต้องดูแลเพิ่นนะครับผม คัดมาแล้วก็มาเลี้ยงเบิงนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับ ตกใจล่ะครับตัวนั้น ฟ้าก็ห้องโคกากโคกากมาแล้วนะครับผม แต่ละรอบของการให้อาหารกะโอ้ใส่เวลาพอสมควรนะครับกะยังหลายตัวเติบอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในต่อนะครับผม กะเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมกะมาให้อาหารต่อนะครับ หลายคือเก่าล่ะครับผมแนวสายต่อเนาะครับธรรมดาล่ะครับผม กะ ยังหลายคือเก่านะครับ หุ่นนะครับ มาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วก็สิฟ้าวให้ฟ้าวแล้วล่ะครับนี่เบิ้งฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวบันนี้สิให้เขาให้มันแล้วเลยนะครับผมฝนสิตกแล้วนะครับ ให้อาหารนกแล้วแล้วก็โอ้ยเหงื่อแตกพี่น้องกะกะมีส่งนกน้ำนะครับผม ให้อาหารนกเสร็จแล้วทั้งสองทั้งทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะครับกะมี ส่งนกให้ FC นะครับผมทาง เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ อาจารย์ท่านนี้เพิ่นเอาไปฟังเสียงนะครับผม ก็ใส่กล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ไปกล้องเดียวนะครับแต่แยกเป็น ช่องช่องละตัวนะครับผมจับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไกลมันก็โทษน้ำกดแล้วครับฝนกับพ่อฝนพี่น้อง บัดนี้ผมกะสิขออนุญาตนำนกขึ้นรถแล้วครับ ไปหารถส่งนะครับผมเพราะว่าเพิ่นโทรนำแล้วนะครับ กะติดตามรับชมต่อไปนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง กะขันบ่ได้ไปต่อนกหรือบ่ได้ไปเฮ็ดคลิป กะสิมาดูแลนกนะครับ แล้วกะคันมี คิวส่งนกกะไปไสบ่ได้ล่ะครับผม เพราะว่าคิวส่งนกของ เส้นของผมเนี่ย ทางอำเภอคูขันเนี่ย รถเข่าจันทร์พุธศุกร์นะครับผม กะสิส่งได้จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ต้องรอนะครับรอรถ รอจนเพิ่นโทรมาพุ่นล่ะครับมันก็สิไปไสบ่ได้นะครับถ้ามื้อใดมีคิวส่งนกนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับผมเพราะว่าเพิ่น เพิ่นโทรตามแล้วนะครับ นี่นะครับผม รถกะหลายพี่น้อง ฝนกะสิตก ฟ้าวก็ฟ้าวครับผม นี่แหละครับคัน คันมีเวลาผมก็มีแค่มีมีเวลาแค่ช่วงเช้าก่อนเข้างานนะครับผมแล้วก็ช่วงแรงหลังเลิกงานนะครับถ้าถ้าสิไปออกป่านะครับ นอกเหนือจากวันหยุดนั่นก็ได้แค่นี้นะครับถ้าวันหยุดนี่เต็มมือแน่นอนนะครับ ครับผม กำลังเดินทางอยู่นะครับผม ระระหว่างรถมารถส่งไกลมากครับผมเดินทางไปกนาสี พอดีนะครับผมฮอดหมองนัดหมายพอดีนะครับ ผมก็มาฮอดก่อนนะครับผมพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะกะรอไปพร้อมกันนะครับผม รอเพิ่นอยู่ปั๊มหมองเก่านะครับคือเก่าเพราะว่าสินัดกันแต่หมองหมองนี่นะครับ กับบ่น่าโดนนะครับผม ก็น่าสีน่านนะครับ กะ ฝนกะสีมา รอสักพักคาดว่าสีสีมาหอดนะครับผมกะ แท็กซี่ล่ะครับ เฮามาถ่าเพิ่นก็ดีคือกันนะครับผมใหญ่เพิ่นถ่าเพราะว่าเพิ่นเดินทางไกลนะครับเพราะว่าเพิ่นสิลาบหลายหม่องหลายบอนไปตามทางไปนะครับผมเส้นสองซีนะครับผม นกที่ผมส่งประจำทุกเจ้านะครับผมส่งไป สีส่งไปไสกระสร้างล่ะครับทั่วประเทศนี่กะผมก็สีส่งผ่านเส้นสองซีนะครับก็สิแลนมุ่ง พุ่นละครับมุ่งหน้าตรงสู่กรุงเทพมหานครนะครับผม กะ ส่งกะ ส่งตามปกล่ะครับผม ตัวใดแบบใดของ เอฟ ซี ท่านใดจองแบบใดก็ส่งแบบนั้นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นของผมเอง เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ตัวใดผมก็ส่งตัวนั้นล่ะครับให้เพิ่นนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ กันล่อเพิ่นไปล่ะครับผม เว้าบ่ทันขาดคำนะครับพี่น้อง มาแล้วนะครับผมนี่แหละครับ ขาประจำของผมเองนะครับ กะสีทรงครับอ้ายเพิ่นตลอดนะครับ สวัสดีครับลูกพี่โอ้มาแล้วนะครับผมฝนตกไหมทางนั้น
ตกอย่างแรงเลย
ตกอย่างแรงเลยโอ้นี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเอานกก่อนพี่ กระเตรียมนำขึ้นรถแล้วนะครับผม เขตหนองจอกกรุงเทพนะครับพี่
รอรับสายครับพรุ่งนี้
ประมาณกี่โมงพี่
ถึงก็ประมาณสายๆหน่อยประมาณเก้าโมงสิบโมงแหละครับ
ใส่ ครับสายๆนะครับสายๆ
เช้ารอรับสายคุณลูกทีมงานต่อสองด้วย
ครับกะรอรับสายเลยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับผมขึ้นรถแล้วนะครับ
โคกสด เปียกหมดหัวไก่คือรถเมื่อกี้นี้
นี่นะครับผมฝนตกฝนตกแรงนะพี่เนาะ
แรงแรงแรงมากแรงมาก
นี่นะครับโอ้รอบนี้เยอะนะพี่
ก็ได้อยู่ครับ
ครับพอได้อีกแล้วนะครับลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับผมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ก็ได้มาได้
กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สิได้เดินทางแล้วนะครับ กาสำหรับ เอฟ ซี กาสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับกา เพิ่นกับบ่ให้เอ่ยนามนะครับผมกะรอรับสายได้เลยนะครับผมนกเดินทางแล้วนะครับ กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ มีข้อเสนอแนะอันใดก็ คอมเมนต์มาพูดคุยมาพูดจากันได้ในช่องนะครับผม ช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮานี่แหละครับ หรือสิติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่นะครับผม กะทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันมานนะครับผมเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน ตามตัวหมายก็ขอให้ได้กันทุกๆทีมงานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษก็ได้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม